สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาพูดเรื่อง lip rounding หรือว่าการห่อปากนะคะ lip rounding เนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่า labialization นะคะ ก็คือการทำปากห่อ พยัญชนะที่มี lip rounding เป็นปกติอยู่แล้วก็คือตัว W นะคะ ตัว W เนื่องจากว่า W เนี่ยออกเสียงที่เดียวกับสระอู แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ครูจะมาพูดก็คือ ยังมีพยัญชนะอีก 5 ตัวที่คนเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วมันจะต้องออกเสียงด้วยการห่อปาก เมื่ออยู่หน้าสระทุกประเภท วันนี้เราจะมาพูดถึง 5 พยัญชนะที่มี inherent lip rounding นะคะ ในภาษาอังกฤษก็จะมีเสียง r sh j ch แล้วก็ j จะสังเกตว่าครูออกเสียง 5 คำนี้ครูจะต้องห่อปากก่อนออกตลอดเวลานะคะ วันนี้เราก็จะมาให้ทดลองออกเสียง 5 คำนี้นะคะ ที่จะมีตัวอักษรเนี่ยปรากฏอยู่ คำแรกนะคะคือคำว่า ring ring คำที่สองนะคะ shrimp shrimp คำที่สามค่ะ vision vision คำที่สี่ค่ะ church church คำที่ห้าค่ะ judge judge จะสังเกตว่าไม่ว่ามันจะอยู่หน้าสระหรือว่าหลังสระเนี่ยเราก็จะต้องห่อปากนะคะ อย่างเช่นคำว่า church ตัว ch ที่อยู่หลังสระเออค่ะ มันจะต้องห่อปากด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นปากเราก็พูดคำว่า church เนี่ยเราก็จะปากจูตลอดเวลานะคะ Let's go to the church อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ลองไปฝึกกันดูนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ